ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับเกมเจ้าตัวเออมันชื่อเกมอะไรวะ Pokeverse World อะไรประมาณนี้นะครับผมจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้เล่นมานานมากทีนี้ผมกำลังเคลียร์เครื่องโทรศัพท์ผมอยู่แล้วผมก็มาเจอเกมเกมนี้ยังอยู่ในโทรศัพท์ผมก็เลยว่าเฮ้ยเออเราไม่ได้เล่นมานานแล้วนะลองเอามันกลับมาเล่นดูไหมปรากฏว่าผมมาเจอสิ่งนี้ครับเนี่ย <laughs> ผมเห็นว่าผมมีเพชรอยู่ หกหมื่นหกพัน แล้วผมก็มานั่งคิดว่า หกหมื่นหกพัน เนี่ยผมเปิดกาชาได้กี่ครั้งวะเออเรามาลองดูกันไหมกาชาหนึ่งครั้งเนี่ยอ่าโทษทีทุกสิบครั้งอ่ะจะใช้เหรียญเก้าเหรียญซึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยมันใช้สองร้อยสี่สิบแปดเพชรหมายความว่าทุกๆสิบครั้งนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูหนึ่งเหรียญอ่าเดี๋ยวหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งคอยเท่ากับสองร้อยสี่สิบเก้าถูกปะเช็คอีกทีหนึ่งอ่าเอ้ยสองสี่แปดเออสองสี่แปด สองสี่แปดทุกสิบครั้งใช้เก้าคอยนะครับทุกๆสิบทุกๆสิบใช้อ่าทุกๆสิบนะฮะทุกๆสิบใช้เก้าเหรียญมีค่าเท่ากับนี่คูณกับเก้านะครับหมายความว่า สองพันสองร้อยสามสิบสอง เนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดนะครับฟังนะ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อยสามสิบสอง เท่ากับสิบโลตอนนี้ผมมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หกหมื่นหกพันแปดร้อย ไม่รู้ว่าแปดร้อยเท่าไหร่แต่ประมาณ หกหมื่นหกพันแปดร้อย ผมมีอยู่ หกหมื่นหกพันแปดร้อย แปดร้อย เท่ากับว่านี้หารด้วยหารด้วย สองพันสามร้อย คูณด้วยสิบอ่าคูณด้วยสิบประมาณสามร้อยโลผมกดได้ทั้งหมดสามร้อยโลนะครับและยังไม่รวมกับนี่ด้วยนะผมมีอีกเก้าสิบสี่ สามร้อยบวกกับอ่าบวกกับเก้าสิบสี่ สามร้อยสาม สามร้อยเก้าสิบสามโลแล้วมาดูอันนี้อีกผมมีอีกสามสิบโลบวกไปอีกสามสิบบวกสามสิบ สี่ร้อยโล <laughs> ผมสามารถสุ่มกาชาในวันนี้ได้สี่ร้อยโล <laughs> มีอยู่แล้วว่าคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้เราจะไม่พลาดนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยตอนที่เราจะมาเริ่มสุ่มกันประมาณสี่ร้อยโลเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมขอล็อกก่อนว่าช่วงนี้ผมปั้นเลควาซ่าอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลควาซ่าผมมันเหมือนจะเต็มหกดาวแล้วบอกว่าขอเช็คก่อนนะผมไม่ได้เล่นนานมากนะผมบอกไว้ก่อนโคตรนานอ่ะอ๋อเลควาซ่าผมยังขาดอยู่อีกหนึ่งดาวนะฮะต้องใช้กี่ตัววะสิบสองตัวเลยเหรอผมมีอยู่ตัวเดียวโอ้โหโอเคเพราะงั้นผมขอแล้วล็อกเลควาซ่าก่อนหนึ่งตัวมาล็อกมึงเลยทีนี้มาเริ่มดูกันนะครับว่าเลควาซ่าจะออกตอนไหนกับทั้งหมดสี่ร้อยกว่าโลประมาณสี่ร้อยสามสิบโลไปเลยสิบโลแรกมีสีแดงไหมมันต้องเป็นสีแดงใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่ได้เห็นฉากนี้นานขนาดไหนแล้วเนี่ยไปมีสีแดงไหมไม่มีเลย skip นะครับไม่งั้นคลิปยาวแน่สี่ร้อยโลโอ้ลูการิโอจริงๆที่ผมอยากได้มีลูการิโออ่าเมทรากรอสนะครับสองตัวนี้ถ้าได้สองตัวนี้ผมก็ถือว่าผมไม่เกลือนะไปอีกสิบมีสีแดงไหมไม่มีสีแดง skip นะครับมีไหมลูการิโอกับเมทรากรอสไม่มีเลยเกลือนะครับไปอีกสิบ ไปไวเลยนะครับผมเออเกมจีนนี่มันดีอย่างนี้นะพอเวลาเราทิ้งไว้นานๆแล้วแบบพอกลับมาดูอีกทีนึงคือเอ้ยตัวนี้ก็ดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยซีซอนเนี่ยมันก็น่าใช้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้เกมมันอัปเดตไปถึงระดับไหนแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาเลยนะนานมากหลายเดือนแล้วสีแดงมาป่ะไม่มาเลยมีแต่สีทองโอ้โห อีกสามสิบสอง roll ผมจะได้ เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับโอเคไปไอ้สี่ร้อย roll มันจะจบชาติไหนวะเนี่ยจริงๆคุณไม่ควรเอาเพชรมาผ่านอย่างนี้นะผมบอกไว้ก่อนคุณเอาควรเอาเพชรไปซื้อทองซื้ออะไรก็ได้นะครับแต่ว่านี้ผมแบบโอ้ผมมีเยอะจัดนะครับผมก็เลยเอามาเผาเล่นแล้วผมก็ไม่ได้เล่นแล้วด้วยเกมนี้นะครับทิ้งไว้นานโอ้โหเมตากอสกับอันนี้ไม่ออกเลยมันขลังจริงๆเว้ยมาไหมสีแดงอ่าเลกวาซ่ามาก่อนแล้วไงไม่ต้องรอถึงสามสิบโอเคนะครับเลกวาซ่ามาแล้วไปต่อกันอีกสิบ skip เลยผมว่าสีแดงไม่ออกแน่รอบเนี้ยเออไปมาไว้รอบนี้มาไหมนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่โอ้โหไปต่อ เหลือชิ้นเหลือใช้ผมบอกเลยเพชรผมอะเอาทับปูเลเล่ไปไงเล่าเฮ้ยมันออกไวไปป่ะเมื่อกี้ประมาณสักสามสิบสี่สิบโลเองนะสีแดงออกมาแล้วนะครับโอ้โหนี่ทาปูเลเล่ไม่ได้ใช้นะครับเอาไปเผาเล่น <laughs> อ่าเพิ่มอีกหกไปอยู่แล้วโอ้โหมีเยอะไปเลยกูมีเยอะมากบอกเลยโอ้โหแฟดเลกวาซ่าเอาดิโอ้โหต่อเนื่องครับ <laughs> โอ้พอไม่ได้เล่นนานๆแล้วแบบเลกวาซ่าใช้ดีออกนะฮะโอ้อย่างเท่นี่เป็นไงเล่าขอดูหน่อยได้ไหมมันดูไม่ได้แต่ว่าโห Brave สามด้วยโหยังโหดแต่ผมจำไม่ได้ว่าว่า Brave ของผมเรกวาซ่าเดิมมันเท่าไหร่ครับแต่ว่าโอเคได้เรกวาซ่ามาถือว่าไม่เกลือแม่สุดยอดจริงๆไอ้กาชอมกาชอมธรรมดาเนี่ยผมแบบอัพไปจนครบดาวแล้วมั้งโอเคไปต่อไม่ต้องโหไปแชร์ให้คนอื่นเห็นกดอย่างนี้เลยได้ไหมกดจนกว่าจะหมดกดไปจนกว่าเพชรผมจะหมดนี่ผมบอกเลยผมมาละลายเพชรให้คุณดูนะวันนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นนะฮะเพราะว่าไม่ได้เล่นแล้วเอาเพชรมาเผาดูกันนะครับว่า <laughs> หลังจากไม่ได้เล่นนานนี่ผมยังเกลืออยู่ขนาดไหนนะฮะไปอีกมันได้อีกสองอันสองโอเคเผาจนหมดนะครับมีเท่าไหร่เราเผาหมดมาไหมไม่มา skip นะครับโอ้โหแล้วเมตากอสการนั้นไม่ออกเลยใจร้ายมากเกมนี้เมตากอสเป็นตัวที่ผมชอบนะมันไม่ยอมบอกให้ผมเลยว่ะเออเออได้ดีตัวหนึ่งก็ยังดีเอามีไหมมีไหมรอบนี้มีลุ้นไหมก็คือทาปูบลูลู <laughs> เอ้ยทำไมมันไม่เกลือวะเฮ้ยที่เรียกว่าไม่เกลือนะมันออกออกถี่มากเลยนะเนี่ยไม่น่าเชื่อเป็นไงเป็นไงไม่ออกกู skip ไม่มีสีแดงกูผ่านหมดอะมาไหมไม่มาเว้ย skip นะครับ <laughs> ดาร์กไลน์เอ้ยทำไมปิกาจูมันมีมันเป็นปิกาจูใหม่อะทำไมมัน new อะผมมั่นใจว่าผมต้องเคยได้ปิกาจูแน่ๆอันนี้มันปิกาจูตัวใหม่เหรอเออนี่ผมไม่รู้นะไม่โอ้โหมาชาโดไปมาชาโดไปอีกหนึ่งโอ้มาชาโดครับโอ้เฮสตี้สองมาชาโดเยี่ยมยอดอูลินนี่ก็ไม่เคยได้ทำไมมันขึ้น new วะมันต้องมีอะไรแน่เลยหรือเกมมัน bug ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานมาไหมโอ้โหไม่มานะครับรอบนี้ไม่มีสีแดงข้ามครับกูข้ามอย่างเดียวนะฮะไอ้ดราก้อนไนท์ที่แทบจะตันที่สุดในเกมของเรามั้งเลยเป็น เอ็ม วี พี ประจำตี้ <laughs> รอบนี้มาไหมขอสีแดงไปดันไม่ออกนะโอ้โหสีทองก็ออกสองตัวใจร้ายนะเอาเมตากอสเบฟก็ยังดีนะไปมาไหมไม่มาโอ้โหกดข้ามนะครับสีทองสองตัวนะครับโอ้แล้วซ้ำด้วยแม่งทองแล้วยังซ้ำอีกแม่งใจร้ายมากไอ้เกมเวนยังไม่ออกนะโอ้โหเราได้สีแดงไปกี่ตัวแล้วทั้งหมดเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้แค่เนี้ยมาทำเป็นโชว์ไม่ต้อง ได้ประมาณสัก สามสี่ ตัวได้แล้วมั้งนะเลควาซ่าสองทาปูสองมาชาโดหนึ่งใช่ไหมห้าตัวเนี่ยเออโอ้ดิเบรฟสามเอ๊ะแต่ผมน่าจะมีเบรฟสี่มันอยู่นะครับอันนี้เมกาเบรฟไปเป็นไงเป็นไงรอบนี้เกลือฟึบฟึบดาร์กไลน์เกลือนะครับไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหไม่ไม่ออกเลยพอนึกจะไม่ออกก็ไม่ออกเลยนะสีแดงในโอ้โหใจร้ายมากขอดูดิขอดิขอดิรอบนี้ต้องออกแล้วล่ะสีแดงอ่ะเออซีการ์ดรอบนี้น่าจะล็อกนะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่ามันครบร้อยโลมั้งร้อยหนึ่งแปดสิบนั่นแหละอ่าไปต่อสี่ร้อยโลกดยับอ่ะตัวอะไรอ่ะโอ้ ขอดีๆหน่อยขอดีๆหน่อยเออเลควาซ่ามาอีกหนึ่งเอ้ยมันต้องอย่างนี้ค่อยรู้สึกดีหน่อยค่อย feeling good โอ้โหเลควาซ่านะครับมาอีกตัวหนึ่งเยี่ยมไปเลยไปต่อ เยอะเฮ้ยไม่โชว์โอ้โหไอ้พวกขี้อวดเขาคุยกันเราไม่คุยนะเราเราเน้นเปิดเราเน้นเปิดแล้วเล่นไปนะครับไม่มีสีแดงเลยสีทองก็มาอยู่อันเดียวด้วยอันนี้มันเรียกว่าความเกลือไม่ต้องโชว์ไปดิเอา อ๋อเปิดเปิดจนเป่าเต็ม <laughs> เชี่ยเป่าเต็มเลยทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวผมขอเคลียร์กระเป๋ากันครับเอานี่นี่นี่เอ่อเมกากาชอมผมนี่แม่งดาวเต็มแล้วอ่ะ <laughs> มึงยังไปต่อต่อได้ไหมเนี่ยแม่งไปต่อไม่ได้คือดาวแม่งตันแล้วเรควาซ่าเรควาซ่าอัพได้ยังหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยโอ้เรควาซ่าเราได้เมกาเบฟมาแทนว่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เราเอาเมกาเบฟสามไปใส่แทนหนึ่งอือหือเป็นไงยังรอโอ้โหสเตตนี่ขยับยังไม่หกดาวนะครับก็ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของปาร์ตี้ผมไปแล้วนะครับมีตัวไหนให้กูอัพได้วะเนี่ยเมื่อกี้ที่เปิดมาเนี่ยมากันรัวๆกูกูมีเพชรพอให้ดีไปเนี่ยให้ถลุงมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูเช็คอินรายวันกันนะดูไงวะมันอยู่ตรงไหนวะ Active Activity เหรอไม่ใช่เอ๊ะเดี๋ยวเช็คอินรายวันมันอยู่ มันอยู่ไหนอะเออเฟสไม่ใช่โอเคช่างมันแล้วกันนะไป ไม่ต้องสนใจ pokemon ก่อนซีการ์ดซีการ์ดกับพวกทาปูเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะงั้นเราเอามันไปอัพไอตัวที่เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับเหรียญทองไม่พอนะโอ้ยสองแสนห้าพอด้วยซีการ์ดไหนดูดิต้องใช้หกตัวหนึ่งอ๋อไม่ใช้อยู่แล้วอืมซีการ์ดไปด้วยเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่เราไม่ใช้กันโยนทิ้งอย่างเดียวนะครับเออสามต้องการอีกสามตัวเหรอสามตัวนี่เมกากาชอมนี่ไม่ได้ใช้เออเอาไปโอ้โหเมกากาชอมสองตัวเก็บไว้ทำไมเนี่ยเอออีกตัวหนึ่งเอาอะไรดีนะ อืมนี่โอ้เรามีดิโต้โอ้แต่ยิงดิโต้เนี่ยมันดิโต้มันไม่ควรใช้กับไอ้พวกนี้นะครับเอ้ากูมีทาปูอีกตัวหนึ่งปะโถเอ้ยไปโอ้โห เป็นไงเล่ามาจากไหน เก้าพัน บาทวะจริงๆเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกดิโต้ต้องเอาไว้ใช้กับไอ้พวกนี้นะเพราะว่ามันหายากลูเกียไม่ออกเลยนะเออออกแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ลูเกียนี่ไม่โผล่มาเลยซีซอหนึ่งสองสามสี่โอ้โหซีซอเมตากอสอะมาชาโดก็ออกนะเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดโอ้โหอัพได้ด้วยมาชาโดโอเคเดี๋ยวอัพมาชาโดกันนะครับมันก็หนึ่งนะอัพได้ไหมอ่ะเสียดายเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไป unequip มันนะฮะเอามันมาใส่เล่นๆก่อนมาชาโดแล้วก็ตัวอะไรออกมาครับเลควาซ่าเลควาซ่าใช้ไม่ได้อ่ะวันนี้พอแต่ว่าต้องเลเวลยี่สิบแปดใช่ไหมอัพไปดิอัพไปดิเงินไม่แล้วเงินกูลืมแล้วโอ้โห แล้วกูผ่านเพชรไปจนหมดแล้วจิผายแล้วเราจะหากันจากไหนกันดีครับคุณผู้ชม <laughs> ย่อยทิ้งดินี่รีไซเคิลไว้เอ้ยไอ้พวกนี้มึงเก็บไว้ทำไมเนี่ยโอ้โหต้องใช้หรอกเขาไม่ใช้กันเออพวกตัวสีฟ้าเนี่ยรีไซเคิลได้ดิโต้บานเลยพยายามหาช่องว่างในกระเป๋าอยู่นะครับโอ้บัตเตอร์ฟงบัตเตอร์ฟรีนี่เก็บไว้ทำไมวะอ่ะบัตเตอร์ฟรีเนี่ยลกลกไอ้เมแทงเนี่ยเอามันไป มันอัพเดี๋ยวนะผมจำไม่ได้ว่าเกมเนี้ยมันใช้วิธีการเปลี่ยนร่างหรือว่าไอ้นี่มันจะคุ้มกว่ากันเราเปลี่ยนร่างยังไงนะ Evolution เหรอ Evolution Evo ใช้อันนี้สิบห้าก็จะ Evo เป็น Metagross แบบนี้เหรอก็ Evo ดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเมื่อก่อนมันมันยากกว่านี้ปะแม่อันนี้มันดูง่ายๆวะเมื่อก่อนมันมันยากกว่านี้ปะวะใช่ไหมผมว่ามันยากกว่านี้นะเมื่อก่อนอะเนี่ยใช้สิบห้าอันเป็นเมตากอสเลยเหรอเฮ้ยงี้เราก็หาเมตากอสโคตรง่ายเลยดิอย่างงี้ลิซาดอนผมก็กลายเป็นลิซาดอน X ได้โอ้ shiny เดี๋ยวกันนะเอ่อถ้างั้นลิซาดอนมันเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นได้เลยเปล่าอ่ะถ้าเปลี่ยนได้เลยที่โกงนะแอบโกงนิดๆนะเนี่ยมึงเปลี่ยนร่างได้ปะใครเร็วไม่ได้แต่ผมหาลิซาดอนดูสักตัวนึงก่อนนะครับถ้าลิซาดอนกลายเป็นร่าง Mega ได้มันจะเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยนะไอ้เก็บโกงก็ได้นะอีโวไม่ได้นะครับกลายเป็นตัวสีแดงไม่ได้ลิซาดอนลิซาดอนอยู่ไหนเออระบบเกมมันเปลี่ยนใหม่แล้วมันพาผมงงแล้วลิซาดอนไปไหนอะผมผมไม่มีลิซาดอนเลยผมมีแต่เนี่ยแล้วอยู่ดีๆก็มีเงินสี่หมื่นมาจากไหนก็ไม่รู้มิวมิวมิวโอ้โหยี่สิบตัวกูมีอยู่สิบสามเอาดิมันจะอะไรขนาดนั้นวะมีอยู่สามร้อยสามสิบตัวนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันไปเปิดต่อดีกว่าเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแม่งลืมหมดเลยว่ากดอะไรบ้างกดไปมาสีแดงต้องมาแล้วกูทิ้งเวลาขนาดนี้แม่งเอ้ยใจร้ายว่ะโอ้โหมึงจะโชว์อะไรนักหนามา lucky value โอ้โหไม่โชว์ผมเบื่อนี่ว่ะไอ้ lucky value เนี่ยกูเกลือแล้วกูหัวร้อนเลย <laughs> ไปอย่างต่อเนื่องเป็นไงเป็นไงก็เกลือไงโอ้โหอย่างเซ็งเฮ้ยจะไม่มีสีแดงจริงดิโอ้โหนี่กูจะหมดแล้วเนี่ยเหลือเจ็ดสิบห้าโลแล้วครับหลังจากที่ <laughs> เราถลุงเปิดกันไปพักใหญ่ออกไหมออกไหมไม่ออกเฮ้ย <laughs> โลสิบโลนี่โคตรเกลือเลยแม่งออกเกรดโคงงามมาตัวเดียวไม่เอาไข่วลิมรู้มาส่งน้ำชากูหัวร้อน <laughs> กาชอมแม่งเยอะเยอะแบบเยอะเดี๋ยวต้องไปเรียงเอากาชอมออกกันเนี่ยเฮ้ยเมกาเวเนโซโอ้โห ฟูจิกิบานะปะเมกาฟูจิกิบานะครับโอ้โหเจ็ดสิบสี่วันนี้ฟูฟูอีกแกแม่งเต็มย่อยบัตรชอมทิ้งว่ะ <laughs> กูย่อย เอส อาร์ ทิ้งแม่งเลยบัตรทองไหนวะเยอะนะคุณเนี่ยวันนี้วันนี้วันนี้มีมีมี <laughs> ย่อยทิ้งหมดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนย่อยเราต้องไม่ลืมที่จะดูนะครับว่ามันมีตัวไหนเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเหนือกว่าเราไหมไม่มีเลยนะโอเคตัวที่เรามีดีสุดนะครับเพราะงั้นย่อยทิ้งแม่ <laughs> กาช้อมเหรอเยอะดีนะมานี่เกะกะช่องอยู่ไหนกาช้อมกับไคริวนี่ย่อยทิ้งได้เลยนะเพราะว่ามันน่าจะ max สุดๆแล้วของผมเนี่ย recycling <laughs> รีไซเคิลนะครับเอ่ อไคริวไม่เคยมี Mega Brave ที่มันเกินหนึ่งออกมาเลยอะทำไมอะนี่ขนาดในนี้ยังไม่มีเลยนะเนี่ยออกมาบ่อยมากอะไคริวอยู่ไหนอะหมดยังมีอีกป่ะนี่ไงน่าสลอนกันอยู่เลยปึ๊บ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 รีไซเคิลไปเอ่อตัวที่จะรีไซเคิลต่อไปเหรอนี่แล้วกันจริงๆไอ้พวกสีฟ้าเนี่ยผมอยากจะเก็บไว้แค่เมทากรอสนะที่จะใช้เพราะเมทากรอสมันหายากขอดูเพื่อความแน่ใจก่อนนะครับไม่เรียงตาม ซี พี ได้ไหมเอ่อเรียงตาม Rarity ได้ไหม Star Level โอเคเอ้ไอ้นี่มันเปลี่ยนร่างได้ปะไม่ได้ย่อยทิ้งแม่มเลยเมทากรอสกับอะไรนะ กาช็อปยังไม่หมดอีกเหรอเออพวกนี้มันไม่ได้นะครับผมผมว่ามันพวกตัวสีม่วงอะเปลี่ยนเป็นตัวสีทองได้บางตัวแต่ว่าบางตัวก็ไม่ได้อย่างเมทากรอสได้เพราะงั้นถือวิสาสะรีไซเคิลให้หมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกไปเกะกะเกะกะไอ้พวกไม่ได้ใช้เนี่ยไอ้พวกไร้ค่าทั้งหมดเนี่ยไอ้พวกไร้ค่าทั้งหลายเนี่ยยกเว้นเมทากรอสนะครับเก็บไว้กันกัมเบกัมเบเอไอ้พวกตัวหลักนี่เหมือนผมปั้นอยู่ป่ะวะลืมอ่ะเดี๋ยวนะไอ้พวกร่างสามตัวหลักเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มือโอเครีไซเคิลเมทากรอสผมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ไลชูแม่งโคตรเยอะเลยทำอะไรกับมึงได้บ้างมาเนี่ยไลชูเนี่ยเงินไม่พออัพดาวอีกโอ้ยสัตว์แต่ว่าจำนวนตัวพออัพนะงั้นก็ไปฝากไว้ในนี้ก่อนแล้วกันได้ไหมโอ้ไม่ได้ด้วยต้อง train เงินไม่พอ <laughs> เงินทองไม่พอกินพอใช้แล้วนะครับโอเคสามร้อยห้าสิบเอ็ดน่าจะอันนี้เหลือสี่สิบแปดน่าจะพอให้หมดโลปะมาไหมเงียบกริบข้ามดากอนไนท์แม่งเยอะมากเยอะแบบโคตรโคตรไม่เยอะจะเยอะไปไหนไป skip ไม่ใช่ไม่ดูไม่ดูอะไรทั้งนั้นเกลือเยอะแล้วเกลือนี่ก็เกลือไปดูสิบโลสุดท้ายเต็มเต็มใหม่จังวะ เปิดจน <laughs> เปิดจนแม่งสี่ร้อยอ่ะเปิดจนไม่เต็มอ่ะโอ้โหคิดเอาครับไหนวะเอาลิซาดอนมามึงทำอะไรได้บ้างเนี่ยอัพดาวได้ไหมอัพได้อยู่แล้วแต่ก่อนอื่นมาอยู่อย่างนี้ก่อนเกะกะแคฟูอันนี้สลับเอานี้เข้าไปเคเออฮะกิลาติน่ากิลาติน่าเอ่อไอ้นี่ได้ไหมกิลาติน่าไม่ออกเลยเหรอทำไมมันออกยากออกเย็นกันนะวะไอ้พวกเนี้ยมิวอะมิวอะมิวก็เยอะนะเนี่ยอ๋อมิวมันยังไม่ได้อัพไอ้นี่นะครับแล้วเนี่ยนี่ก็โหนี่ก็เต็มหาวิธีลดจำนวนตัวในปริมาณช่องนะเนี่ยต้องไปเผาทิ้งเงี้ยไอ้พวกไร้ประโยชน์ทั้งหลายอ่ะ nature หนึ่ง nature สองเนี่ย เอส อาร์ สาม สี่ไปหมดอะไปเกะกะจริงๆเลยนะเนี่ยพวกมึงเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พวกที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์คือไอ้พวกนี้กาชอมลืมไปหมดแล้วนะผมอะไรตัวไหนควรลบไม่ลบผมลืมไปหมดแล้วลบทิ้งแม่งหมดเลยเอ๊ะแต่ผมรู้สึกว่าตัวตัวพวกสีม่วงๆเนี่ยผมไม่ได้ปั้นมันเลยปะใช่ไหมเนี่ยผมไม่มีลิซาดอนที่แบบเลเวลสูงเลยเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะว่าผมมีพวกสีเรียงลำดับโดยเอ่อจำนวนดาวดูซิว่าสีม่วงผมได้ปั้นตัวอะไรไว้บ้างไหมอืมสีม่วงลบได้ทุกตัวครับสรุปลบได้ทุกตัว ยกเว้นเมตากอสอันนี้เก็บไว้ก่อนอยากได้อยากใช้ของจำเป็นต้องใช้แต่ไม่ได้เล่นแล้วนะ แต่ยังห่วงอยู่เฮ้ยไปดิเออมันเกะกะช่องเอาไว้ก่อนเมตากอนน่ะมีว่ารีไซเคิลไหมหมดเลยเยอะซะด้วยนะเมตากอนผมเอาหมดยางโล่งแล้วนะเหลือสองร้อยยี่สิบโอเคจะเปิดต่อแบบสบายใจอีกทีอีกสิบสองโลหนึ่งสองสามเงียบกริบไม่มีอะไรเกิดขึ้นมึงบอกความเกลือกูหรือไงวะสามเอ้าโอ้ทอร์เดดัสไปดิตัวอะไรมาสีแดงไหมแดงไหมสีทองไปตัวสุดท้ายของตู้นี้แล้วก็เหลือถัดไปอีกสามสิบโลโอ้สีม่วงมาเลยชิบหายมาตู้นี้นะเล็กวาซ่าได้เล็กวาซ่าคือเยี่ยมเลยได้กาชอมได้แบบหัวร้อนนิดนึง <laughs> สามสิบโลมาดูกันเกลือไหมเกลือไอไอเอ้ย เอส อาร์ สี่ เบรฟ เอส อาร์ สี่ โอ้อันนี้ไม่เกลือนะอันนี้ไม่เกลือนะได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เหล็กควอซ่า เป็นไงเล่า โห เออมันต้องงี้กระชุ่มกระชวยเบรฟสามก็ยังดีโอ้เมตากอนเบรฟสามก็ยังดี ไปอีกสิบไม่เอ้ยลืมเลยทุกทีเลยไม่ได้เล่นนานสีแดงมาปิดท้ายหน่อยสวยๆไม่มีกูคาดหวังมาเองเลยกูขอโทษฮ่าโอ้ยโอ้โหเก่งกล้าเลเวล max โอ้โห สุดยอดไม่ไม่ไม่โอ้โหโอเคได้ตัวมาเพียบเลยนะครับตัวที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ว่าไป <laughs> แต่ไม่ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ผมก็พูดตรงๆว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วนะครับก็นานๆจะมาอัปเดตทีนึงแล้วกันพอเวลาที่มันแบบเข้ามาแล้วเห็นเพชรเยอะๆแล้วมันก็อดใจไม่ได้นะครับที่จะทำคอนเทนต์เพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้จบไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับใครอยากให้เอาคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปปลายเปิดแล้วกัน ไอ ดี เนี้ยผมกะโยนทิ้งเลยเพราะว่าผมไม่ได้เสียดายแล้วใครอยากให้ผมเอา ไอ ดี ตัวเนี้ยไปทำอะไรนะครับเอาตัวนู้นไปยำใส่ตัวนี้เอาตัวนี้ไปใส่ไอ้นั่นเอาอันนี้มาลองไอเทมนี้ให้หน่อยใครบอกอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับตัวนี้แล้วก็เกมนี้เกี่ยวกับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามียังมีคนเล่นอยู่ในประเทศไทยอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับบาย